ความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำความหมายแห่ง รัตนตรัย มาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้ รับรู้รับฟัง ความหมายของพระรัตนตรัยข้อแรกก็คือ ละมิตพัง ละมันติ เอตถาติ รัง ซึ่งก็ มีความหมายว่า ชนทั้งหลาย ย่อมยินดีซึ่งวัตถุ อันอริยบัณฑิต พึงยินดีใน หมวดสาม แห่งปูชนียวัตถุนี้ เหตุนั้นหมวดสาม แห่งปูชนียวัตถุ คือรัตนตรัยนี้ จึงได้นามว่า ละ ความหมายแห่ง รัตนตรัยข้อที่สองก็คือ อัตตานัง พระชันเต อุปเสวันเต ทุคติโต สังสา ละมะ หันนวโตวา ตาเลตีติ ตัง ซึ่งก็หมายว่า หมวดสาม แห่งปูชนียวัตถุใด ย่อมยังชนผู้คบ คือเข้าไปเสพซึ่ง ตนให้ข้าม พ้นจากทุกขติ และห้วงมหรรณพ คือสังสารวัฏ เหตุนั้นหมวดสาม แห่งปูชนียวัตถุนั้น จึงได้นามว่า ตะ ความหมายแห่ง รัตนตรัยข้อที่สามก็คือ อัตตานัง อนุสรันเต สุคติ นิพพานานิ เนติติ นัง ซึ่งก็หมายว่า หมวดสาม แห่งปูชนียวัตถุใด ย่อมนำชนผู้ระลึก ถึงตนไปสู่ สุคติ และนิพพาน เหตุนั้น จึงได้นามว่านะ รัตนะ ย่อ แยกออกเป็น สามอักษร อักษรระ มาจาก ลมธาตุ ในอรรถว่าบันเทิง ตะ มาจากตละธาตุ ในอรรถว่าข้าม นะ มาจากนิธาตุ ในอรรถว่าให้ถึง รวมกันเป็นรัตนะ แปลว่า เป็นที่บันเทิงของ นักปราชญ์หนึ่ง เป็นเครื่อง ข้ามพ้นจาก ทุคติและสังสารวัฏหนึ่ง เป็นเครื่อง นำให้ถึง สุคติ และนิพพานหนึ่ง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รู้ความหมายแห่งรัตนตรัย เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร